กลับเข้าเรียนกันนะครับ ตามเพื่อนหน่อย โอเค กลับมากลับมา ค่อยเหนื่อย อาจารย์วิ่งลงไปฉี่มา ชั้น 4วิ่งกลับขึ้นมาเหนื่อยเลย กลับมาลูกกลับมาตามเพื่อนหน่อยแล้ว <coughs> มา ส่งอาจารย์มาแล้วทั้งหมด6คนนะครับ ไม่ใช่ ส่งมาแล้ว6คนไปดูหน้าจองานที่เราส่งกันดีกว่า ตรงนี้ยังอยู่กับอาจารย์20กว่าคนก็ อาจจะมีคนที่ยังไม่มา เฮ้ยเหนื่อย มีใครที่ใส่ไฟล์แล้วยังไม่กดส่งไหมขอดูหน่อย มีนะครับสรานุวัฒน์แนบไฟล์แล้วกดส่งยังลูกสรานุวัฒน์โอเคกดส่งด้วยกดส่งด้วยมันอาจจะดีเลย์ที่อาจารย์
กำลัง
บางคนใส่ไฟล์แล้วก็ลืมกดส่งมีนะครับมันจะค้างอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันจะกลายเป็นไม่ส่ง มาขอดูคนส่งแล้วดีกว่า ตอนนี้มีเพื่อนส่งมาแล้ว6คนงานก็คือใส่ผลการทดลองคำนวณอัตราขยายที่ได้แล้วก็เขียนสรุปงานมีแค่นี้ step นี้ เหลือแค่รอเรามาปฏิบัติเองนะครับเหลือแค่เรามาปฏิบัติเองถ้ามาได้อาจารย์รับรองวิไลเรารีบเปิดให้มาแน่นอนแต่ถ้าตอนเนี้ยมันยังมาไม่ได้หรือถ้าสมมุติว่าเทอมเนี้ยมันต้องเป็นแบบนี้ทั้งเทอมอาจารย์อาจจะใช้ concept แบบนี้นะ หลายสัปดาห์เลยเพราะว่าเป็นงานปฏิบัติ บางงานก็อาจจะสดบางงานก็อาจจะใช้เป็นคลิปนะครับก็ดูตามสถานการณ์อีกทีคือเวลา อาจารย์ลองมา2สัปดาห์แล้วแบบเนี้ยห้องอื่นอ่ะตอนที่อาจารย์ใช้วิธีสอนสดๆทำให้ดูสดๆอ่ะ มันก็ดีนะเราพูดถามตอบกันได้สดๆเลยแต่ว่า ข้อเสียคือ วันไหนหรือชั่วโมงไหนที่สัญญาณมัน drop อ่ะภาพมันเละเลยอ่ะภาพมันดูไม่รู้เรื่องเลย เมื่อวานนี้เป็นนะครับแต่วันจันทร์ไม่เป็นวันจันทร์ไม่มีคนมา E-Tech เลยครูมาแค่2คนมั้งครูแผนกเราเนี่ยมีอาจารย์แล้วก็อาจารย์สุทนก็เลยสัญญาณดี โอเคเราไปดูงานกันดีกว่ายกตัวอย่างสักหนึ่งคน ไปดูตัวอย่างกันที่ <coughs> เป็นส่งมาเมื่อสักครู่ อันนี้ของณชัย ขอดูเป็นตัวอย่างนะครับ ที่ 20 เฮิรตซ์นะครับ input ส่วนใหญ่เพื่อนลงมาเท่ากันหมดเลยก็โอเคลงแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะเพราะว่าอาจารย์ตั้งไว้เท่านี้มันอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างใครจะลง520 540ตามที่เห็นในคลิปก็ได้ไม่ว่ากันเพราะว่าคลาดเคลื่อนตรงนี้มันไม่เยอะหรอกมันเป็นแค่มิลลิโวลต์เท่านั้นเอง500มิลลิโวลต์เป็น input นะครับค่าแรก 20 เฮิรตซ์วัดได้ 17.6 แล้วก็ 100 เฮิรตซ์ได้ 24 500 เฮิรตซ์ 24.2 1K drop ลงมาหน่อยนะเป็น 23.4 แล้วก็เริ่มลดลงลดลงนะมาคงที่อยู่ที่ประมาณ 16 กว่าๆทีนี้เรามาวิเคราะห์อัตราขยาย ความถี่ย่านต่ำสุดเลยนะครับมีอัตราขยายเฉพาะเครื่องนี้นะลูกอาจารย์ย้ำนะว่าเฉพาะเครื่องนี้นะถ้าเราไปทดสอบเครื่องอื่นผลมันอาจจะต่างออกไป ทีนี้มันเป็นเครื่องทำมือเป็นเครื่องที่อาจารย์บอกว่ารุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่เราเขาเคยทำไว้ แล้วก็เก็บเป็นผลงาน ที่ใช้ในการแข่งขันทักษะมาอาจารย์ก็เก็บเอาไว้สอนนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละเครื่องอาจจะมีผลที่แตกต่างไปเป็นเครื่องทำมือบางทีใส่ C ผิดใส่ R ผิดสลับที่มันก็มีผลนะครับมันก็มีผลเรามาดูผลของเครื่องนี้กันดีกว่า 17.6 ได้อัตราขยาย 35 เท่านะพอย่าน 100 เฮิรตซ์ไปที่ 48 เท่า แล้วก็ 24 เฮิรตซ์500 เฮิรตซ์ไปที่ 48 เท่า 46 35 แล้วก็ลดลงลดลงแสดงว่าอาจารย์สรุปได้แบบนี้เลยนะเครื่องนี้ ตอบสนองความถี่ย่านทุ้มเนี่ย100เห็นไหมครับ48 เท่า ถึง 1K 46 เท่าเนี่ยย่านเนี้ยถือว่ามีอัตราขยายดีเลยแสดงว่าเฉพาะเครื่องนี้นะลูกไอ้เครื่องนี้เครื่องที่อาจารย์นำมาทดสอบเนี่ยมันตอบสนองความถี่เสียงทุ้มได้ดีเลยเพราะ input เราไม่เปลี่ยนเลยเห็นไหมครับ input เราไม่มีการปรับเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่ความถี่ เปลี่ยนแค่ย่านความถี่แล้ว output มันมีอัตราขยาย ดีที่สุดอยู่ในย่าน ต่ำค่อนข้างมาทางกลางนิดนึงนะ พอย่านความถี่สูงมันเริ่ม drop ลงครับแต่ก็ drop ลงไปไม่มากนะถ้าเกิด เทียบกับในช่วง เท่าๆกันตรงนี้ เสียงแหลมนะครับมันอาจจะลดลงหน่อยเสียงทุ้มก็มาพอสมควรนะครับแต่ย่านต่ำสุดมาน้อยหน่อยครับมาแค่35งั้นถ้าเกิดเราพอตออกมาเป็นกราฟมันก็จะโด่งตรงกลางนะช่วงต้นมันจะ drop น้อยหน่อยช่วงกลางๆมันก็จะดีหน่อยแล้วก็ช่วงแหลมมันก็ลดลงไปหน่อยแสดงว่าเครื่องนี้ตอบสนอง ทุ้มกลางได้ดีนะครับแหลมตอบสนองได้แต่น้อยหน่อยน้อยหน่อย เป็นไปตามนี้เนาะเพราะนั้นก็คือเราแบ่งย่านความถี่ก็คือตั้งแต่ต่ำสุดคือเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมนะถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้เราก็จะเห็นผลชัดเลยว่า เครื่องนี้ตอบสนองความถี่ แหลมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุ้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้กลางๆได้กลางๆนะครับ เดี๋ยวตอนสรุปมาแบบนี้ก็โอเคได้เหมือนกัน มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง มีใครคำนวณผิดไหมเนี่ยตอนช่วงเมื่อกี้ก่อนที่เราจะไปเบรกมีคนคำนวณผิดแล้วก็น่าจะแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรา กดตัวเลขผิดค่าที่คำนวณมันจะผิดนะแค่เอา output มาหาร input นะเมื่อกี้มีคนกดผิดนี่ก็โอเคออกมาเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันไม่ยอมเขียนสรุปให้อาจารย์เลยใครเอ่ยคุณธิดา
มันไม่อยู่อีกหน้าหนึ่งค่ะ
อ๋อมันอยู่นะโอเคโอเคเห็นละ เขียนสรุปนะครับตรงนี้ก็คือจัดการสัญญาณความถี่ โอเคโอเค ก็มีผลนะกับย่านความถี่นะครับแต่จริงๆแล้วเครื่องนี้ มันมีท้ายคลิปต่ออีกนิดนึงที่อาจารย์ปรับอัตราขยายสูงขึ้นโดยปรับที่ volume นะเร่ง volume ไปอีกมันยังขยายได้อีกนะลูกมันยังขยายได้อีกแต่ว่าพอปลายสัญญาณมันจะเริ่มขลิบยอดของคลื่นยอดบนสุดมันจะเริ่มขลิบกลายเป็นเส้นตรงจากที่เป็นโค้งของ curve sine wave เขาเรียกว่าสัญญาณมันเริ่มเพี้ยนอาจารย์ ตอนทดลองอ่ะอาจารย์ไม่ปรับถึงตอนที่มันเพี้ยนเพราะสัญญาณที่มันเพี้ยนเนี่ยเป็นช่วงที่เราไม่ฟังอยู่แล้ว มันมีในทางปฏิบัติเนี่ยมันมีสัญญาณความผิดเพี้ยนแทบทุกเครื่องนะแทบทุกเครื่องแต่จะมีพวกที่เป็นแบรนด์ high-end อ่ะแบรนด์ high-end ทั้งหลายก็คือแบบดังๆอ่ะที่เขาแบบขายกันแพงๆพวกเนี้ยความเพี้ยนมันอาจจะน้อยหมายความว่าถ้าเรา matching ลำโพงกับภาคขยาย ให้ดีนะโดยมีการ matching impedance ที่มันแบบ perfect อ่ะ นะมีลำโพงที่ดีมี เครื่องขยายตัววงจรที่ดีมันปรับจนสุดเลยมันอาจจะไม่เพี้ยนก็ได้นะมีความเป็นไปได้แต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยยังไงมันก็มีนะเล็กๆน้อยๆมันต้องมีบ้างไม่ย่านใดก็ย่านหนึ่งนะเมื่อกี้นี้เป็นการทดสอบก็คือ test ตั้งแต่ย่านความถี่ต่ำสุดจนถึงสูงสุดโดยเราแบ่ง คร่าวๆเราไม่ได้เช็คทุกความถี่นะลูกถ้าเราเช็คทุกความถี่ก็โอ้โห20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นั่งทำกันทั้งวันก็ไม่เสร็จเนาะก็คือจับมาเฉพาะเป็นบางช่วงนะให้เราเห็นว่าเฮ้ยเวลาความถี่มันเปลี่ยนเนี่ยไอ้ภาคขยายที่เป็นทรานซิสเตอร์แบบเนี้ยมันก็มีความเพี้ยนเกิดขึ้นนะถ้าเปิดนานๆมันร้อนๆมันก็มีความเพี้ยนเกิดขึ้นเพราะข้อเสียของทรานซิสเตอร์คือร้อนมากอัตราขยายมันจะลดลง ความเพี้ยนมันจะมากขึ้นนะนี่คือข้อเสียเพราะฉะนั้นพอทรานซิสเตอร์มันมีข้อเสียแบบนี้เขาก็เลยมีการคิด เอาอุปกรณ์อื่นมาแทนทรานซิสเตอร์อย่างเช่นเมื่อกี้ที่อาจารย์นนทวัฒน์สอนเราก็คือพวก power MOSFET นะไม่ว่าจะเป็น MOSFET JFET พวกนี้คุณสมบัติของเขาจะมี ข้อดีกว่าทรานซิสเตอร์ตรงที่กำลังขยายสูงแล้วก็เรียกว่าสู้ความร้อนได้ดีสู้ความร้อนได้ดีกว่านะร้อนมากความเพี้ยนมันอาจจะน้อยหน่อยในทางทฤษฎีเขาบอกว่ามันจะไม่มีความเพี้ยนเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันมีบ้างแต่มันจะน้อยกว่าทรานซิสเตอร์แล้วก็ทนกว่านะทนกว่าเดี๋ยว week หน้าอาจารย์จะ Test เป็น ภาคขยายที่มันเป็นสัญญาณแบบดิจิตอลก็คือมันมีการเปลี่ยนสัญญาณอนาล็อกดิจิตอลอะไรแบบนี้สลับกันนะให้เป็น ตัว IC นะตัว IC เพราะนั้นวงจรก็จะเปลี่ยนไปเพราะนั้นทฤษฎีก็จะไปสอนเกี่ยวกับเรื่องของวงจรอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในโหมดของ complementary อยู่นะอยู่ในโหมดของ complementary แต่ว่าเขาจะตัดตัวเก็บประจุออกซึ่งไอ้วงจรเนี้ยข้อดีคือ น่าจะตอบสนองความถี่เสียงได้ดีตลอดย่าน ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์อันนี้ที่เขาคุยกันไว้ในทฤษฎีอันนี้อาจารย์ขอเล่าคร่าวๆก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันของจริง ครับ เขาบอกว่าตอบสนองได้ดีตลอดย่านแต่ข้อเสียของไอ้วงจรที่เอาตัว C ออกเนี่ยตัว C ที่อยู่ก่อนลำโพงนะการที่เอาตัว C ตัวนี้ออกไป มันมีข้อเสียคือถ้าทรานซิสเตอร์คุณช็อตเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อไหร่ลำโพง ก็พลีชีพไปด้วยกัน อันนี้คือข้อเสียเพราะพลังงานทั้งหมดจะถูกส่งไปที่ลำโพง ซึ่งมันให้อัตราขยายกำลังที่ดีมากแต่ข้อเสียคือถ้าทรานซิสเตอร์ช็อตปั๊บ ลำโพงไปแน่นอนครับลำโพงขาดกระจุยซึ่ง ในแผนกเราลำโพงไปแล้วหลายตัวเหมือนกันอาจารย์ยังไม่ได้ซ่อมเลยเพราะว่าต้องสั่งซื้อ ไอตัวไว้หรือไม่ก็ดอกลำโพงมาเปลี่ยน มันมีที่เสียๆอยู่แต่ว่าตัวที่ยังดีๆอยู่ก็ยังใช้ได้อยู่หลายตัวอันนี้ก็บอกให้เราฟังไว้เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันในส่วนของ ภาคขยายนะแบบไม่มีตัวเก็บประจุ วันนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมลูกถามได้ครับ ใครยังไม่ส่งตามส่งงานด้วยนะวีค3ด้วยนะลูกวีค3ยังมีคนไม่ส่ง9คน ส่วนวีคนี้ก็ หลายคนอยู่เหมือนกันดังนั้นตามส่งให้ครบนะครับคลิปใครดูไม่ทันอาจารย์เอาคลิปใส่ไว้ใน classroom ไว้แล้วด้วยเฉพาะแยกนะเป็นคลิปเปล่าๆอ่ะที่ไม่เกี่ยวกับ ตอนสอน เดี๋ยวนะถ้าวันนี้ไม่มีอะไรก็ไว้เท่านี้ลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเช็คชื่อผมด้วยได้ไหมครับ
เราเข้ามาแล้วเช็คแล้วลูก
อ๋อโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
โอเคครับ
ครับผม
อาจารย์ครับผมเข้าฉายอะครับผม
ก็สายก็อาจารย์เช็คให้แล้วครับ
โอเคขอบคุณครับ
อย่าลืมทำงานส่งนะถ้าดูคลิปไม่ทันดูคลิปแยกได้อาจารย์มีคลิปแยกอยู่ในคลาสรูม คลิปเฉพาะงานปฏิบัติ
โอเคครับผม